เชอรี่แจงดราม่าไม่กินข้าวกองจนโดนมองว่าเรื่องเยอะค่ะสำหรับเชอรี่เข็มอัปสรยอมรับว่าเรื่องเยอะจริงตามคำบอกเล่าของอเล็กแต่ยืนยันไม่ได้เป็นภาระใครหลังลือให้แซดว่าเจ้าตัวกินข้าวกองไม่ได้แชร์กลับอีกว่าฝ่ายปืนเกลียวกลายเป็นเรื่องฮือฮาค่ะหลังจากพระเอกของเรื่องอย่างอเล็กธีรเดชออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ร่วมงานกับเชอรี่เข็มอัปสรในละครเรื่องลมเล่นไฟว่านางเอกของเรื่องนี้กินข้าวกองไม่ได้ทางด้านสาวเชอรี่ยอมรับเต็มปากเต็มคำว่าบางทีไม่กินอาหารกองเพราะว่าอาจจะแพ้อาหารบางชนิดจึงต้องเตรียมไปเองเผยถ้าถูกมองว่าเรื่องเยอะซึ่งเจ้าตัวยิ้มรับว่าตนเองนั้นเป็นคนเรื่องไม่น่าน้อยแต่การที่ได้เล่นกับอาเล็กนั้นหลายคนมองว่าเป็นการละลายพฤติกรรมปีนเกลียวซึ่งเราก็เรียกแบบนั้นค่ะแต่อาเล็กเรียกว่า Ice Breaking กิจกรรมละลายพฤติกรรมที่มีจุดประสงค์ให้ผู้เข้าร่วมเรียนรู้ที่จะเปิดเผยความเป็นตัวเองต่อคนแปลกหน้าและกล้าแสดงออกมากขึ้นเหมือนกับการละลายน้ำแข็งเพื่อเป็นการแสดงให้เป็นกันเองและอีกฝ่ายที่อเล็กธีรเดชบอกไปว่าไม่ทานข้าวกองก็คือต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าเราทานข้าวกองได้นะไม่ คือถ้าเราทานข้าวก่อนแล้วไม่รอเขาเขาจะว่าเราว่าทานข้าวไม่รอเขาเลยแต่เราเตรียมปิ่นโตมาเพราะว่าเผื่อ หนึ่ง ทานอาหารกองไม่ได้หรือ สอง อาหารอาจจะไม่ถูกใจเราอย่างน้อยเราก็มีปิ่นโตที่เตรียมอาหารไปเองจะได้อิ่มท้องไม่อยากให้เป็นภาระของสวัสดิการของกองบวกกับอาหารบางอย่างเราแพ้และตัวเราเองไม่อยากสั่งอาหารแบบ เดลิเวอรี่ มากเราเลยพกของมาเองซึ่งเป็นการเอาอาหารมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะอเล็กเป็นคนแบบนี้ ไม่กลัวเลยค่ะว่าใครจะมองว่าเรานั้นเรื่องมากเพราะเชอรี่เองก็เรื่องไม่น้อยยอมรับว่าเรื่องไม่น้อยตั้งแต่แรกแล้วค่ะเราก็ไม่มีความน้อยในหลายๆสิ่งของเราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรและก็ได้ดูแลตัวเองด้วยไม่เป็นภาระของใครค่ะซึ่งก็มีบ้างนิดหน่อยแต่อยากให้ติดตามละครลมเล่นไฟความลำไยเยอะไปหมดเพราะเอาความลำไยที่คนดูอาจจะรำคาญแสดงทุกตัวละครทุกเล่มถึงแต่หลังจากนี้ความเข้มข้นจะมากขึ้นค่ะ